สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในช่อง อี หนึ่งห้า Gamer กันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสุ่มสกากันนะครับ แต่ผมไม่ได้สุ่มหมดนี่นะครับ ผมเก็บ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไว้ขั้นหน้าครับ แล้วก็สกาเนี่ยครับ ผมผมจะใช้สูตรพี่ไอซ์นะครับไอซ์บาร์เบอร์นะครับ เราจะมา stream กันนะครับ stream stream เอ่อ stream สุ่มของครับ เดี๋ยวจะมา acting stream สุ่มของกันนะครับ โอเค มาผมเริ่มละ โอเคโอเค มาครับ มายังครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมแกล้ง stream ทิปอยู่นะครับ ผม stream ทิปอยู่ โอเค โอเค มายัง มายัง โอเค ใส่ชุดนี้เหรอ โอเคครับ โอเคครับ ใส่ชุดนี้นะครับ โอเคครับ โอเค ใส่ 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 ใส่อันนี้ โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม ใส่อันนี้ ใส่เสื้อไหน เสื้อไหน ออร์แกนิก โอเค ออร์แกนิก กางเกงอันไหนท่านผู้ชม เกงนี้แล้วกัน ขาลีบ เอาอะไรท่านผู้ชม รองเท้าฟ้าเหรอ รองเท้าฟ้ากับรองเท้าเขียว อันไหนเยอะกว่ากัน เร็วๆ โอเคครับ รองเท้าฟ้าครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กินน้ำแป๊บนึงนะครับ เปิดแชทหน่อยเหรอครับ เปิดแชทหน่อยเหรอ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเด้งแชทให้ขึ้นตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่กินน้ำแป๊บนึง พี่พี่มาทำอะไรเหรอ พี่จะมาสุ่มของครับ ผมจะมาสุ่มของครับ เปลี่ยนกรอบรูปด้วย โอเคครับ โอเคครับ ได้เลยครับ กรอบรูปอันไหน รูปอันไหน รูป รูปอันนี้หรือว่ารูปนี้ โหมดเยอะมากเลย ผมไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวอีกคนนึง โอเค รูปนี้ครับ แล้วรูปล่ะ รูป เอารูปตัว Y โอเคครับ ตัว Y ตัว Y เรียบร้อยครับ ตา เออ ตาไม่ต้องเอาหรอก โอเค เปลี่ยนสายเลี้ยงด้วย โอเคครับ ได้เลยครับ เอาตัวไหน ตัวไหน เอาชิบะ หรือว่าอะไร เอาชิบะ โอเคครับ โอเคครับ skin อันไหน skin อันนี้ โอเคครับ ผม stream คลิปอยู่นะครับ stream คลิปอยู่นะครับ <laughs> โอเค สุ่มกันเลย สุ่มไหม สุ่มไหม จะออกไหม คุณคิดว่าจะออกไหม คิดว่าจะออกไหมครับท่านผู้ชม ถ้าออกนี่ผมเฮนะ ผมจะปิด stream เลยออก ผมปิด stream เลย เดี๋ยวเพิ่งดูแชท เพิ่งดูแชท เดี๋ยวผมปิดแชทก่อน ปิดแชทก่อน โอเคครับ โอเคครับ เฮ้ย เพิ่งเชิญมาเพื่อน โอเคครับ สกายเชื่อผมจะได้ไหมครับผู้ชม เชื่อผมจะได้ไหมครับ ได้ได้ได้ พี่ stream ถึงไหนเหรอ stream ถึงตีหนึ่งครับ stream พรุ่งนี้อีกไหม ได้ stream พรุ่งนี้อีกครับ อืมสุ่มเลยนะครับสุ่มเลยนะครับโอเค ลองดูกันครับท่านผู้ชมผมปิดแชทก่อนนะเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนมาในเนี่ยเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวคนดูใช่ไม่ได้ดูผม มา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 ต้องมาแล้วเก้าเพชรผมต้องมาผมต้องออกแล้วผมต้องออกละ ผมต้องออกแล้วครับจังหวะนี้ผมต้องออกแล้วครับ ต้องออกแล้วครับเก้าเพชรมายังมายังไป โอ้ ยี่สิบเก้าเพชรจะเหลือเท่าไหร่วะ เดี๋ยวยี่สิบเก้าเพชรเหรอ โอเค ถ้ายี่สิบเก้าเพชร สี่เจ็ดสี่ห้าลบยี่สิบเก้า เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าลบยี่สิบเก้าเจ็ดห้า เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ